สวัสดีนะครับทุกท่านครับออกมาก็โล่งใจไปหน่อยนึกว่าจะหายกันไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดตัวที่ไม่เหมือน ก่อนหน้านี้หน่อยนะครับเพราะว่าหลังๆมานี่ก็เริ่มมี เอ็ม วี ส่วนตัวนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ย เอ็ม วี ที่ท่านชมเมื่อสักครู่นะครับก็เกิดมาจากแนวคิดนะฮะ ประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ล้อคนดำเนินคุณวรยุทธ์ที่ได้พูดเมื่อช่วงก่อนผมเมื่อก่อนพักเนี่ยนะครับ คือวิกฤต ก่อให้เกิดโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะความเป็นคนที่นั่งรถเข็น เป็นมนุษย์ล้อนะครับไปขออะไรไปบอกอะไร วานอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยมีใครปฏิเสธ นะครับเหมือนกับเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ผมก็คิดมาสักประมาณสองปี เพราะว่าผมเนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะครับถ้าท่านได้ติดตามข่าวบ้างเนี่ย ผมก็มาสนใจเรื่องของ Friendly Design คืออารยสถาปัตย์ หลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลนะครับ ซึ่งพี่แซมคุณสรันก็พูดไป เยอะแล้วนะครับเรื่องของ Universal Design ก็หลักคล้ายๆกัน ส่วนผมเนี่ยคิดว่าการจะช่วย สังคมให้ดีขึ้นในแง่ของการออกแบบสภาพแวดล้อม ให้ดี ไม่มีความพิการจากปัญหาสภาพแวดล้อมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็ไปมุ่งเน้นที่เยาวชน ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ ก็เลยไปจัดโครงการกิจกรรมนะครับช่วงปี สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือชื่อว่าโครงการทูตอารยสถาปัตย์พบเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับก็ไปตามสถาบันการศึกษาไปตามมหาวิทยาลัยหลายที่นะครับทั้งในกรุงเทพ แล้วก็ในต่างจังหวัด ผมก็ไปค้นพบอย่างหนึ่งว่าเวลาไปพูดไปบรรยายให้กับเด็กๆวัยใสฟังเนี่ยพูดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ มันก็ต้องมี action มีการมีส่วนร่วมมีกิจกรรมเนี่ยผมก็เลยคิดถึงเพลง ก็เลยด้วยความที่ผมก็เป็นนักข่าวนะครับก็พอจะรู้จักพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ๆหรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องทำเพลงเขียนเพลงเนี่ย ผมก็ไปขอไหว้วานบอกพี่ ช่วยผม ทำเพลงสักเพลงได้ไหมครับพี่ ผมอยากจะไปเปิดให้เด็กๆมันเต้นกันนะเวลาผมไปพูดเรื่อง Friendly Design เรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยมันได้มีอะไรแบบสีสันจูงใจเด็กๆมันหน่อยอะไรเงี้ย ก็พี่ๆส่วนใหญ่ก็จะรับปากผมหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยโอเคพี่ยินดีช่วยเลยเต็มที่เลยเรื่องนี้พี่ส่งเสริมเต็มที่ ผมก็อย่างที่บอกครับก็บอกอยู่สักสองสามคน แล้วผมก็บอกเสร็จก็เฝ้ารอคอย จนเวลาผ่านไปผ่านไปผมก็มานั่งนึกว่า ถ้าขืนรอต่อไปคงต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่สามก่อนแน่ๆผมก็เลยแต่งเองเลย <laughs> แล้วหยิบปากกามาแต่งเองเขียนเองอ่ะคืนหนึ่งผมก็มารวบรวมประมวลเรียบเรียงว่าเฮ้ยเราต้องการจะสื่อสารถึงอะไรบ้าง Friendly Design หรือคนชอบถามผมเรื่อยๆเนี่ยในช่วงที่ผมเอามารณรงค์กันเนี่ยนะครับเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยก็อยากกันนั่นเลยก็เขียนไปในเนื้อเพลงเลย แล้วก็ใส่ปึ้งปึ้งปึ้งทำนองแบบเอาพี่แอดคาราบาวผสมบ้างเอาเสกโลโซมาหน่อยเอานู่นมานิดอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งให้คนที่เขามีความสามารถทางด้านการเรียบเรียงดนตรีเนี่ยไปทำดนตรี ก็เลยออกมาเป็นเพลง เอ็ม วี ส่วนตัวผมเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เพลงทูตอารยสถาปัตย์พอพอได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ วันนี้มีหน้าม้ามาด้วยไม่เป็นไร ก่อนอื่นนะครับวันนี้ต้องขอบอกว่าผมชอบหัวข้อนี้นะครับธรรมดาสามสิบสองพิเศษหนึ่งร้อย ผมก็เข้าใจว่าผมเนี่ยคงอยู่กลุ่มหลังกลุ่มพิเศษหนึ่งร้อย ทั้งที่อยากอยู่กลุ่มแรกมากกว่านะครับคือสามสิบสองก็พอแล้ว ไม่ต้องถึงร้อยนะครับแต่ว่าชีวิตมันก็อย่างที่บอกนะครับมันพลิกผันไม่แน่ไม่นอนจากเมื่อก่อนก็สามสิบสองตอนนี้ก็มาเป็นหนึ่งร้อยอย่างที่หัวข้อ แล้วส่วนตัวผมนี่นะครับ ก็อาจจะพูดได้ว่าผมชอบคำว่าคนพิเศษ ผมเนี่ยแม้ว่าจะนั่งรถเข็นเนี่ยนะครับมาวันนี้เนี่ยก็ประมาณสักเกือบยี่สิบปีแล้ว ทั้งๆที่ไม่เคยคิดไม่เคยนึกไม่เคยฝันว่าวันหนึ่งมันจะลงที่แจ็คพอตที่เรา แล้วเมื่อก่อนก็ไม่เคยสนใจด้วยว่าไอ้คนวีลแชร์คนตาบอดคนหูหนวกคน พิการเนี่ยนะครับเขาอยู่ยังไงเขากินยังไงเขาเป็นยังไง อย่างมากผมเนี่ยก็เหมือนคนไทยโดยปกติเห็นแล้วก็อดสงสารจะต้องบริจาคทานไม่ได้ ก็ให้เงินบ้างห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นแบบนั้นกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือขายลอตเตอรี่ ขายหวย เนี่ยผมก็รับรู้มาสองอย่างนี่แหละครับผมก็จะว่าทุกท่านก็คงจะคล้ายๆผมนี่แหละ จนวันหนึ่งผมก็ไม่นึกเลยครับว่าเฮ้ยเราจะไปขายหวยแล้วเหรอวะเนี่ยอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยผมก็เป็นคำที่รู้สึกว่ามันมันมันแย่มากสำหรับผมครับว่าคนพิการเนี่ยเพราะผมรับรู้ว่าหนึ่งมันง่อยเปรี้ยเสียขามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันเป็นภาระคนอื่นมันต้องคอยช่วยเหลือบริจาคทานคอยซื้อหวยกับเขา ผมก็เลยรู้สึกแอนตี้คำนี้มาโดยปริยาย พอวันหนึ่งเนี่ยชีวิตพลิกผันกลับมานั่งซะเองเนี่ยนะครับ ผมก็ทำใจบอกตรงว่าทำใจอยู่นานพอสมควร ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมก็ ปกติก่อนหน้านั้นเดินได้เมื่อสัก ถอยหลังไปก่อนปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ ผมก็ถือว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงใช้ได้แม้ว่าจะผอมไปบ้างก็ตามทีนะครับแต่ก็ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยนะครับ แต่พอวันหนึ่งชีวิตพลิกผันแล้วก็โอ้โหนะครับมากลายเป็นคนที่เราเคย รู้สึกไม่ดีแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับพอวันหนึ่งวันหนึ่งผมก็ มานั่งนึกทบทวน แล้วก็มาคิดแล้วบังเอิญเนี่ยผมมาทำสื่อเนี่ยผมผมทำสื่ออยู่แล้วเป็นนักข่าวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไฟบังคับว่าต้องออกไปลงพื้นที่ออกไปภาคสนามออกไปทำรายการ เพราะว่าที่สังกัดผมอยู่เนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือ สถานีข่าวเนชั่นเนี่ยนะครับ คุณสุวิชัยยุน พี่ๆบกทั้งหลายก็เชียร์ผมมาตลอดว่าไปเลยปกติเลยผมว่ามีส่วนเยอะนะทำให้ผมไม่ท้อถอยหรือขาดความมั่นใจมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ผมก็เลยออกไปด้วยไฟบังคับไปพื้นที่ไปต่างๆแต่ก็ไปเฉพาะมีงานนะครับพอเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องหรือเพื่อนจะนัดนู่นนี่นั่นหรือคนรู้จักจะชวนไปนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็จะพยายามปฏิเสธโดยอ้างนู่นอ้างนี่ไปต่างๆนานาเพราะผม รู้สึกว่ามันไปลำบากเหลือเกิน มันพิการเหลือเกินเราเนี่ยนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันไม่ปกติมันเป็นภาระคนอื่นเราไม่ไม่สบายใจไม่สะดวกใจ ดังนั้นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่จำเป็นคอขาดบาดตายผมก็ยังไม่ไปที่ไหน นอกจากออกไปพื้นที่ทำงานแต่ด้วยการที่ผมต้องออกพื้นที่ทำงานเนี่ยมันก็เหมือนบังคับผมไกลๆทำให้ผมต้องมาเห็นรับรู้ถึงสภาพปัญหา ที่ทำให้ผม มารู้ในเวลาต่อมาเมื่อสักประมาณสิบปีนี้เองนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยพอผมนั่งวีลแชร์มาระดับหนึ่งนะครับก็จะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงที่นั่งวีลแชร์ด้วยกัน คนหนึ่งก็คือเนี่ยนะครับคุณวรยุทธ์นี่แหละครับ เป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วก็ให้กำลังใจผมแล้วก็พาผมไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆวันหนึ่งก็ชวนผมไปต่างประเทศเลยนะ ไปญี่ปุ่น ผมร้อยวันพันปีก็ไม่เคยไปเลยครับเพราะอยู่เมืองไทยแทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว นะครับพอไปปุ๊บเนี่ยญี่ปุ่นนะครับผมก็ไปรับรู้ ถึงความแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวระหว่างประเทศหรือสังคมที่เขาได้ชื่อว่าเจริญแล้วพัฒนาแล้วกับประเทศหรือสังคมที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนานะครับตั้งแต่ตอนนั้นสมัยนี้เป็นสนามบินดอนเมืองนะครับที่จอดรถก็เริ่มมีอย่างที่คุณแซมชลันบอกว่ากฎหมายบ้านเราบังคับมากว่าสิบปีแล้วเข้มข้นก็คือกฎกระทรวงมหาดไทยปีสี่แปดต้องมีที่จอดรถสำหรับวีลแชร์มีห้องสุขาสำหรับผู้ใช้วีลแชร์คนแก่คนพิการมีที่จอดรถเป็นมาตรฐานเหมือนกับสากลใช่ไหมครับแต่ก็เราก็แบบมาตรฐานไทยๆแม้ว่ากฎหมายจะบังคับอย่างสนามบินต้องมีอยู่แล้วมีที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับของวีลแชร์ผมจะไปจอดปุ๊บยังจำได้มันไปด้วยกันครับก็เห็นที่จอดวีลแชร์มีคนจอดอยู่แล้วเป็นรถเบนซ์ยี่ห้อรุ่นหรูเลย ผมก็คิดว่าเฮ้ย ไอ้คนพิการมันรวยขนาดนี้เชียวเหรอวะเนี่ยเมืองไทย <laughs> ผมว่าเออผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเคนะรถไปจอดมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็ลงปุ๊บปุ๊บไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำสมัยนู้นสนามบินดอนเมืองก็ถือว่าเริ่มต้นนะเริ่มต้นเริ่มต้นเนี่ยมันก็ โดยเฉพาะไอ้กรปิดเปิดมันมันมีปัญหามีอุปสรรคเอางี้แล้วกันนะครับ ก็ เดินทางด้วยเครื่องบินไปที่ญี่ปุ่นไปสนามบินนาริตะ ท่านทราบไหมครับอย่างแรกวินาทีแรกเนี่ยที่ผมสัมผัสถึงความแตกต่างระหว่างสังคมที่ผมมาเรียกภายหลังว่าสังคมที่มีอารยสถาปัตย์กับสังคมที่ขาดแคลนอารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกหรือการดูแลคนที่เขามีปัญหาทางด้านต่างๆหรืออาจจะเรียกว่าคนด้อยโอกาสก็พอจะทำเนาเรียกไปได้ตั้งแต่ออกจากเครื่องมานะครับอยู่ประเทศไทยเนี่ยขึ้นสนามบินดอนเมืองบ้านเรานะครับก็นั่นแหละครับไอ้งวงช้างกับตัวโบกี้ยังมีช่องใช่ไหมครับมีมีเขาเรียกอะไรมีขั้น เราก็จะแบบไทยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยยกค่ะช่วยแบกช่วยช่วยท่านหนักๆสูงๆก็ช่วยอุ้มเลยอะไรเงี้ยครับผมก็จะชินมากในการเดินทางโดยสารเครื่องบินกับท่า ซ้ายคนขวาคนแล้วก็กางขากางแขนโอ้โห ผมมาเรียกภายหลังค้นพบว่ามันเหมือนกับท่าเขียดย่างเลย ก็เลยเรียกท่าเขียดย่างท่าเขียดย่างตอนหลังไปเจอคุณแซมสนานแกจับแกขับ chopper ด้วยอ่ะบุนบุนบุนเออคล้ายๆเขียดย่างกันมันอะไรเงี้ย ก็เลยแหละก็ชินแบบนั้นไปถึงนาริตะประเทศญี่ปุ่นกรุงโตเกียวนะอย่างแรกนะเครื่องบินลำเดียวกันแท้ๆนะครับแต่บริการนะ ความเอาใจใส่นะเออ หนึ่งออกจากไอตัวเครื่องนะมาที่งวงช้างของเราก็ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวช่วยยกช่วยกระดึบกระดึบเอาได้ค่ะแบกเบิกอะไรไปตามเรื่องนะของเขานะครับ คนเข็นนะเขาเรียกคนผู้ช่วยแล้วกันนะครับเป็นคนสูงอายุเพราะกฎหมายญี่ปุ่นเขามีนโยบายส่งเสริมการจ้างงานคนสูงวัยที่มีความสมัครใจแล้วก็ยังแข็งแรงแล้วจะมีผู้ช่วยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาจะถือแผ่นพับทางลาดมาก็มาปูให้เรา นะว่าอาริกาโตโกเซมัสโอไฮโยโกเซมัสอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มัดมัดไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ผมว่าเออเว้ยเออมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยเออเราไม่เคยได้รับบริการแบบนี้เลยนะ เฮ้ยมันมีทางลาดอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ก็เข็นลงเฮ้ยเราก็ไม่เห็นยุ่งยากไม่ต้องไปไหว้วานใครมายกมาแบกเรานะ ปึ๊บอ่ะก็อย่างแรกแล้วอย่างแรกเวลาไปเดินทางไกลๆไม่เฉพาะต่างประเทศในประเทศก็เหมือนกันถ้าแค่สองสามชั่วโมงเนี่ยที่แรกต้องไปคือที่ไหนครับ ห้องสุขาโอ้โหเนี่ย ห้องสุขาเนี่ยผมว่าเป็นห้องรับแขกเป็นภาพลักษณ์หน้าตาของประเทศชาติขององค์กรของตัวตัวจริงเลยนะ ต้องแต่งตั้งห้องสุขาเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ขององค์กร เออ คือไปไหนเนี่ยห้องน้ำดีเราบอกโอ้โหไอองค์กรนี้มันดี ผู้บริหารมันเยี่ยมมากๆเลยนะ ไปประเทศไหนห้องน้ำมันแย่โอ้โหกูว่าแล้วมึงนี่ห่วยขนาดนี้เอง ไม่ต้องเอ่ยชื่อประเทศไหนนะครับ เหมือนกันแหละครับ เราก็อยู่แบบนั้นพอไปญี่ปุ่นนาริตะเฮ้ย โอ้โห เราก็มันหกชั่วโมงกว่ากว่าจะขึ้นกว่าจะลงกว่าจะยกกว่าจะท่าเขียดย่างเสร็จก็เจ็ดชั่วโมงแหละครับ เข้าห้องน้ำมันก็ใช้ระบบสัมผัสเนี่ยปืบกดปุ่มฟืบตกใจเลยไม่เคยใช้ แล้วเป็นไงวะพอเปิดฟึบไฟเปิดเองอีกโอ้โหนึกว่าผีหลอกเลย อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไปโอ้โหมันมีเปิดเข้ามาเนี่ยเหมือนกับสวรรค์เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำคนปกติบ่อยที่ญี่ปุ่นนะ แต่ของวีลแชร์ผมต้องเข้าทุกรอบแล้วแล้วหลายรอบด้วย เพราะมันชอบเหลือเกินมันโอ้โห มันรู้ได้ไงว่าเราต้องการแบบนี้ เออ ผมคิดอย่างนั้นเลยนะ รู้ได้ยังไงว่าเราต้องการแบบนี้ พอกลับมาประเทศเรา เองไม่รู้หรือว่าข้าต้องการแบบไหน เห็นไหมความแตกต่างแค่ห้องน้ำอย่างเดียวนะ บริการประดุจญาติสนิทเลย เออ ญี่ปุ่นเนี่ย บริการประดุจญาติสนิท กดปุ่มปุ๊บเปิดมาโอ้โหระบบอะไรประหยัดพลังงาน ไฟสว่าง โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆ เออ แล้วมันมีปุ่มมีมีราวจับขาวบริสุทธิ์สะอาดตาดีไซน์สวยงามกดปุ๊บปั๊บไอเราก็เคยแต่กดชักโครกใช่ไหมฮะ ไปญี่ปุ่นไปกดปุ๊บปุ๊บปุ่มมันเยอะมากๆนะกดไปเนี่ยไปก้มไปก้มกดปุ๊บพุ่งใส่หน้าเลย <laughs> เออเนี่ย ความประทับใจ แล้วผมก็ไปเนี่ยกับมนุษย์ล้อกันตอนนั้นไปยังจำได้ไปเป็นกองทัพเพราะอยู่เมืองไทยมันต้องมีผู้ช่วยยกแบกช่วยแบกนะฮะเราก็เฮ้ยมึงมีญาติแข็งๆไอ้กล้ามมันมันช่วยมาเยอะๆนะเว้ยมันได้ช่วยยกเพราะอยู่เมืองไทยมันชินไงฮะ ก็ไปหลายที่หลายแห่งก็ ไปเห็นได้อย่างนะที่ญี่ปุ่นนะผมก็สรุปๆเพราะตรงนี้เวลาเกินเวลาเข้ามาแล้วพอเปิดเพลงก็ครึ่งเกือบเกือบหมดเวลาแล้ว <laughs> ผมสังเกตอย่างนะที่ญี่ปุ่นนะที่โตเกียวอ่ะไอ้ Braille box เหลืองๆอ่ะเคยเห็นใช่ไหม Braille box ที่คนสำหรับคนตาบอดเคาะๆอ่าบ้านเราสมัยก่อนบอกว่านี่พกเนี่ยเขาจะมีทาง Braille box อ่ะ มันมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งทุกที่เลยนะ ผมก็พยายามมองหานะเพราะผมก็เริ่มสนใจแล้วมองหาคนตาบอด แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับครั้งหลังๆเนี่ยพอผมรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมัน friendly design มากๆสำหรับคนทุกคนเลยนะโดยเฉพาะคนวีลแชร์หรือคนแก่คนพิการ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไปแล้วก็ไปทุกครั้งก็เห็นอย่างเงี้ยแล้วผมไม่เคยเจอท่านเชื่อไหมไม่เคยเห็นคนตาบอดแม้แต่ครั้งเดียวเลย นี่ใครเจอช่วยบอกด้วยจะได้บินไปดูเขาหน่อย แต่มันทำเห็นไหมทำไอ้ Braille box เนี่ยทั่วเมืองเลยนี่ผมเลยรู้สึกกลับมานะผมก็เลยมาประชุมกันเนี่ยมาหารือกับพวกเรา มนุษย์ล้อสี่ห้าหกคนแล้วก็คนที่เขาสนใจเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเป็นที่มาของที่ผมชอบว่าพิเศษนะ ผมเลยเกิดบรรลุโสดาบันขั้นต้นตามน้องอ้อมมาติดๆเลยนะครับ คือเฮ้ยที่บอกว่าคนพิการคนพิการเนี่ยมันถูกทำให้พิการต่างหาก นะ โดยการออกแบบที่พิการโดยสภาพแวดล้อมที่พิการ นะ ผมเลยก็เกิดบรรลุโสดาบันขั้นต้นบอกว่าที่ญี่ปุ่นนี่แหละว่า คนพิการไม่มี ไม่ใช่ตายหมดนะครับ เพราะว่า จะไม่มีเพราะอะไรคนพิการไม่มี แต่ที่มีอยู่เห็นอยู่และเป็นอยู่เนี่ยคือปัญหาสภาพแวดล้อมที่พิการ นะ ผมก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่บัดนั้นแหละครับประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยมารณรงค์มาช่วยกันขับเคลื่อนส่งเสริมผลักดันนะฮะแล้วผมก็เห็นว่าบ้านเมืองไหนตึกอาคารใดที่มีการออกแบบบริการประดุจญาติแบบญี่ปุ่นนะ มีบันไดก็ไม่ลืมถึงคนที่เขานั่งวีลแชร์หรือคนใช้ไม้ไม้เท้ากระเพกกระเพกเขาหกล้มหรือว่าเขาแก่เขาท้องหรือเขาเป็นเด็กเบบีต้องใช้รถเข็นเด็กไม่ต้องให้เขาไปแบกทุลักทุเลหน้าอับอายอะไรเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าบ้านนั้นเมืองนั้นหรือสังคมนั้นหรือคนคนนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่มีความอารยะ นะ คือมีความประเสริฐมีความเจริญเหลือเกินทางจิตใจที่เราสัมผัสได้โดยเขาไม่ต้องพูดให้เราฟังเลย มันก็เลยเกิดคำว่าที่มาคำว่าอารยสถาปัตย์นะในความหมายความรับรู้ของพวกเราเนี่ยคือนี่แหละมันคือการออกแบบของประเทศชาติหรือบ้านเมืองที่เจริญแล้วประเสริฐแล้วก้าวหน้าแล้วพัฒนาแล้ว และเป็นบ้านเมืองหรือสังคมหรือบุคคลที่มองเลยจากตัวเองออกไป อันนี้ผม ผมในความโชคร้ายก็โชคดีอย่างหนึ่งผ่านมาสองระบบคือระบบเดินได้กับระบบเดินไม่ได้ ผมก็รู้สองระบบว่าเออเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยคิดนะ พอผมเห็นว่าพอผมมานั่งเป็นมนุษย์ล้อผมเห็นว่าใครมาทำเรื่องพวกนี้เนี่ยยิ่งเป็นคนปกติอย่างพี่แซนผมชื่นชมแกมากเลย นะ เขาเนี่ยคือ อารยชนในความหมายความรับรู้ของพวกเรา ผมก็เลยเรียกทุกที่ทุกหนทุกแห่งที่มีทางลาด นะที่ไม่ใช่ทางชันนะครับสมัยนี้สับสนนะครับ เออบางทีบอกโอ้พี่ไม่ต้องห่วงผมมีทางลาดต้อนรับพี่เต็มที่เลยโอ้โหไปเห็นแล้วมันชัน สามร้อยหกสิบองศา มันจะให้ตีลังกาหรือไงวะเนี่ย เออ เยอะมากๆเลยนะ บอกพี่ทางลาดภูมิใจนำเสนอบอกโอ้โหนี่มึงจะฆ่ากูเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นมันต้องทางลาดไม่ใช่ทางชันบางคนฉลาดนี่เวลาสัมภาษณ์ผมก็คิดว่าเรื่องทางลาดทางชันนี่เรามีบริการพร้อมสับเพราะมันทั้งลาดทั้งชันด้วย ที่ล่าสุดผมไปเจอที่ผมไปทำเมืองคิกออฟเนี่ยอย่าดูนะดูภาพนะนี่เมื่อวันเมื่อวานนี้เองเพิ่งกลับมา เราก็เกิดแรงบันดาลใจจากโตเกียวเราใช้ว่าโตเกียวโมเดลนะ เลยเวลาหน่อยไม่เป็นไรนะเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน นะโตเกียวโมเดล กลับมาเกิดแรงบันดาลใจเจอใครก็บอกก็เล่าก็กล่าวขานแลกเปลี่ยน ใครเห็นดีเห็นงามก็เอามาเป็นแนวร่วมพันธมิตร นะช่วยกันปฏิวัติสังคมในแง่นี้เรื่องของการออกแบบบ้านเมืองให้หายขาดจากความพิการ เมื่อวานเนี่ยไปทำกิจกรรม ที่เรียกว่าเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์แห่งแรกของประเทศไทย ไปเริ่มต้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตะวันตกประตูสู่เอซีติดเมียวดีฝั่งพม่านี่ฮะมีเหล่านางรำเทวเทพเทวดานางฟ้ามาโปรยข้าวตอกดอกไม้เหมือนทำพิธีไสยศาสตร์เลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามีท่านประธานไป ประธานคือท่านอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เมื่อวานนี้โอ้โหเมื่อวานเมื่อวานเราเดินทางกลับนะวันพุธวันพุธ วันพุธเอ้ยเรื่องงงเลยเนี่ยวันพฤหัส พฤหัสยี่สิบเอ็ดมกราคมนะ นั่นแหละเราไปทำพิธีที่ริมแม่น้ำเมยนะย้อนตำนานพระเจ้าตากสินท่านก็เป็นเจ้าเมืองเก่านะย้อนตำนานสมเด็จพระนเรศวรนี่เรามาช่วยทำเราเป็นลูกหลานพระเจ้าตากนะครับมาพัฒนาปรับปรุงเมืองแม่สอดประตูสู่เมียวดี เอ อี ซี นะครับเราก็ไปทำเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ สู่ประชาคมอาเซียนด้วยการไปประสานสอดคล้องกับตั้งแต่ท่านพ่อเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอท่านนายกอบตอบจและที่ขาดไม่ได้คือองค์กรผู้สูงอายุและผู้พิการ เพราะโลกยุคปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปคนที่จะได้ประโยชน์โดยตรงเลยนะครับเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยคือสองกลุ่มนี้เลย แต่ที่จริงนะครับที่เขาบอกเขาชอบใช้ว่าสมัยใหม่ว่า for all for all เนี่ยนะครับคือเพื่อคนทั้งมวลแต่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าพูดให้มันเห็นภาพเข้าใจง่ายเนี่ยเอาสองกลุ่มนี้ก็ล้นล้นโลกเลยครับ สหประชาชาติเขาบอกแม่เมื่อกี้เจอคุณนันดานะครับก็บอกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ผู้สูงอายุประชากรโลก เจ็ดพัน ล้านคนก็ผู้สูงอายุปาเข้าไปอย่างน้อยก็เจ็ดร้อยล้านคน กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้พิการประเภทต่างๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ ยู เอ็น เขาบอกอ่ะก็อีกเจ็ดร้อยล้านคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนมากกว่าจีนทั้งประเทศแล้ว นี่เห็นไหมครับอย่างนี้เราจะไม่เป็นมหาอำนาจได้ยังไงถ้าเราเปลี่ยนประเทศได้ให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์ นี่เห็นไหมครับผมเลยบอกว่าเนี่ยจากนี้ไปนะใครทำกิจการธุรกิจหรือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ Friendly Design อารยสถาปัตย์ หรือใครจะเรียกอะไรอื่นที่เป้าหมายอย่างเหมือนกันเนี่ยนะครับท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเติบใหญ่เติบโตหรือเป็นธุรกิจก็รวยลูกเดียว ยกตัวอย่างคุณแซมกับคุณวรยุทธ์ได้เลยตอนนี้ราศีเปล่งปลั่งมากเลยโหงงเฮงออกหมดเลย <laughs> เพราะทำธุรกิจช่วยเขาแต่ไม่ได้ไม่ได้หวังเป็นธุรกิจนะครับ แต่หวังจะช่วยตัวเองก่อนเพราะตัวเองมันไปไหนลำบากนะฮะ อย่างคุณที่ผมรู้ดีเมื่อก่อนไปไหนเฮ้ยเช็คก่อนโรงแรมโรงแรมได้แล้วโรงแรมนี่มีร้อยโรงแรมมันจะมีสักโอ้โหหายากเหลือเกินมันโลกนี้ไม่มีที่พักสำหรับวีลแชร์หรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะ โรงแรมไม่พอที่ร้านอาหารที่ไหนเข้าไปกินได้วะเนี่ยวีลแชร์แล้วร้านอาหารก็อยู่ที่ห้องน้ำอีกห้องน้ำเข้าได้หรือเปล่า นะพอได้ห้องโรงแรมได้ร้านอาหารยังไม่พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ให้ไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปตามดาบหน้า พอเสร็จแล้วเฮ้ยเครื่องบินขึ้นได้ไหมแล้วรถที่จะไปนี่ไปยังไง เออ เห็นไหมรถไปก็ผมก็ที่ผ่านๆมาก็ท่าเขียดย่างเหมือนเครื่องบินแหละครับ ซ้ายคนขวาคนแบกเบิกเบิกเมื่อสองปีก่อนนี่พานักธุรกิจมนุษย์ล้อเขาทำธุรกิจทัวร์นะครับเขาก็เดินทางมาพบผมโดยโดยประสานมากับทีมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าอยากจะมาเปิดธุรกิจทัวร์มนุษย์ล้อ คือหมายความว่าเอาเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกับคนพิการเนี่ยนะครับที่นั่งวีลแชร์เนี่ยมาเที่ยวเมืองไทย เพราะ ทุกชาติทั่วโลกโดยเฉพาะมหาอำนาจรวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยมันอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากโดยเฉพาะคนนั่งวีลแชร์แล้วอย่างหนึ่งท่านทราบไหมครับมันอยากจะมาทำอะไร ไม่ได้อยากไปพัทยาเหมือนฝรั่งด้วยนะครับญี่ปุ่นนะครับ อยากจะขี่ช้าง เออ ผมเนี่ยต้องมีหน้าที่เป็นหัวหน้าไกด์พาทัวร์ไปเมื่อสองปีที่แล้วไปที่ภูเก็ต เออผมก็ไม่ค่อยได้ไปภูเก็ตแล้วไปแล้วรู้สึกว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดี มันมีปัญหามีอุปสรรคมีขั้นมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับทั้งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโอ้โหระดับหนึ่งของประเทศระดับสองรองจากกรุงเทพเนี่ยแต่เรื่องนี้แย่มากๆขอพูดตรงๆเลยนะครับแย่มากๆทำลายภาพลักษณ์ประเทศชาติอย่างย่อยยับเลย เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ผมเห็นว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแต่ผมไปหลังสุดเนี่ยสองปีเนี่ยผมจำได้เลยพา นักธุรกิจเจ้าของบริษัททัวร์มนุษย์ล้อสองคน นะสองคนนั่งวีลแชร์มาเฮ้ย เออริกุโตสมอพาอยากให้พาไปที่ขี่ช้างบอกอะไรก็ได้ไปขี่ช้างแล้วกัน เออเราก็เลยพาไปภูเก็ตให้มัน adventure หน่อยไงโอ้โหไปนู่นแม่ขึ้นเครื่องบินไปเงี้ยปรากฏว่าแบบโอ้โหแบกขึ้นท่าเขียดย่งเขียดย่างอะไรนะ แล้วขึ้นรถตู้ก็ไม่มีอย่างนี้มีลิฟต์แล้วกทมทำแล้วมีสามสิบคันแต่สมัยนู้นก็ยังไม่มีที่ที่ที่ภูเก็ตเนี่ย ปึ๊บปึ๊บไป โอ้ก็มันรู้สึกลำบากเหลือเกินนะแล้วก็ไปจุดแรกจุดชมวิวตรงอะไรอะ หาด หาดกำมะลาหรืออะไรนะที่บนข้างบนสูงๆผมจำไม่ได้แล้ว ก็ไปก็ลงรถปุ๊บไอ้แบกท่าเขียดย่างลงรถขึ้นรถก็พอแล้วจะแบกลงไปชมวิวอีกมึงอยากไปถ่ายรูปอีกโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกเนี่ยนะ มันมีปัญหาจริงๆประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับก็ สรุปย่นย่อก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็เลยมาทำเรื่องอารยสถาปัตย์ล่าสุดก็ที่ไปที่แม่สอดนะครับก็ต้องขอชื่นชมทิ้งท้ายนะครับเพราะวันนี้เนี่ยท่านผบ.ของประธานบอร์ดปตทท่านปัจจุบันมานั่งฟังอยู่ด้วย คุณพี่อานิกนะอมรนันท์เนี่ยนะครับ ก็ไปไป kick off เริ่มต้นเมืองอารยสถาปัตย์ต้นแบบแห่งแรกของเมืองไทยเนี่ยที่อำเภอแม่สอดเพราะเห็นว่าพ่อเมืองคือผู้ว่าก็ตื่นตัวสนใจเรื่องนี้เราไปกันมาสองรอบแล้ว ในอำเภอนายกอบตอบจก็มีความรู้ระดับหนึ่งแล้วก็พร้อมจะช่วยกันร่วมมือกันที่สำคัญเนี่ยเครือข่ายผู้สูงอายุผู้พิการก็ตื่นตัวเรื่องนี้เราก็เลยเลือกพื้นที่อำเภอแม่สอดเนี่ยเป็นจุดส่งสัญญาณจุดเริ่มต้น kick off ว่าเราจะขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยไปสู่เมืองสมัยใหม่แข่งกับสิงคโปร์บ้างแข่งกับ ฮ่องกงบ้างแข่งกับญี่ปุ่นในอนาคตให้ได้ด้วยการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ที่สำคัญจำเป็นในเบื้องต้นสำหรับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่ผมเรียกว่าอารยสถาปัตย์นี่แหละครับ เราก็ไป kick off เมื่อวานที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ทั้งที่ริมแม่น้ำเมยแล้วก็ที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กันเลยนะ ยี่สิบ หน่วยงานโดยมีท่านรัฐมนตรีอดุลเนี่ยเป็นประธานสักขีพยานมีผู้ว่ามีโยธาธิการจังหวัดมีการท่องเที่ยวจังหวัดมีศึกษาธิการจังหวัดทุกภาคส่วนเลยถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทย พอลงนามเสร็จโบกธง kick off เสร็จก็มีประเด็นอยู่ว่าแล้วจะมีที่ไหนเป็นสถานที่โชว์ว่าที่นี่พร้อมแล้วกับการเป็นเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ ก็ต้องบอกตรงๆว่ายังหายากเหลือเกินเพราะอย่าว่าแต่แม่สอดจังหวัดห่างไกลชายแดนนู่นเลยนะครับกรุงเทพยังหายากเลย นี่พูดตรงนะใครมีธุรกิจโรงแรมรีบทำนะครับผมว่ารับรวยเละเลย มีคนถามผมประจำว่าเฮ้ยถ้าไอมาประเทศไทยเนี่ย วีลแชร์นะครับคนนั่งวีลแชร์จะเป็นฝรั่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีที่พักที่ไหนที่รองรับได้บ้าง ร้านอาหารที่ไหนที่ต้อนรับ friendly คนกลุ่มนี้ได้บ้างทั้งคนแก่คนพักฟื้นสุขภาพตำรวจทหารผ่านศึกหรือผู้พิการเนี่ยนะครับผมก็บอกตรงว่าผมก็คิดหนักคิดนานแล้วก็ตอบไปว่าขอเวลาคิดอีกที เออตอนหลังก็ดีหน่อยก็เลยพาไปดำเนินสะดวกนี่แหละก็ไกลหน่อยก็ยังดี อย่างนี้แหละครับ ก็นี่ครับก็เลยที่แม่สอดเนี่ยก็เลยพาไปดูที่ปั๊มปตท คือตอนนี้เนี่ยผมว่าปตทเนี่ยเขาถือว่าเป็นมหาอำนาจ และมี กำลังแล้วก็มีวิสัยทัศน์นโยบายที่ชัดเจนมากตั้งแต่ ซี อี โอ สองสามท่านที่แล้วมาถึงปัจจุบันนี้คุณเทวินวงศ์วานิชเนี่ยนะครับเขาก็ไปปรับปั๊มท่านเดี๋ยวมีโอกาสไปไปดูนะที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยปรับทั้งปั๊มเลยเป็นโอ้โหเป็นเมืองอารยสถาปัตย์สมัยยุคคุณ ซี อี โอ ประเสริฐเริ่มต้นเนี่ยมีเฉพาะห้องน้ำกับที่จอดรถด้านหน้า พอมายุค ซี อี โอ เทวินเอ่อเอ่อ ซี อี โอ ไพลินท่านที่แล้วเนี่ยก็เพิ่มเรื่องของร้านกาแฟอเมซอน ท่านจะเห็นว่าร้านกาแฟอเมซอนที่ในปั๊มปตทที่สร้างตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยสร้างใหม่นะครับจะไม่มีบันไดแล้วหรือมีบันไดก็มีทางลาดคู่กันไป นี่คือจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งของยุคสมัยของพวกเราก็เลยไปดูงานที่ ปั๊มปตทที่แม่สอดไหมฮะนี่นี่คือทางลาดขึ้น ร้านกาแฟอเมซอนเนี่ยผมว่าก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้หรือดัดแปลงใช้กับโรงแรมที่พักตึกอาคารหรือโดยเฉพาะร้านอาหารได้ทั่วเมืองไทยแล้วก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าธุรกิจของท่านเพิ่มลูกค้าท่านอีกมากมายมหาศาลเพราะอย่างที่บอกนะครับคนแก่คนพิการคนชราเนี่ยจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นพิการที่เยอะขึ้นเนี่ยเพราะความเพราะวัย นะแล้วก็เพราะอุบัติเหตุ นะครับท่านดูนะครับทุกเทศกาลทุกอุบัติเหตุ หมดเวลาเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าเรื่องอารยสถาปัตย์ที่ผมเรียกกันว่า Friendly Design หมายถึงการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกวัยและเพื่อคนทั้งมวลเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นของประเทศชาติของสังคมไทย ในปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปและจะยิ่งสำคัญมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นผมก็ขอทิ้งท้ายวันนี้ด้วยการกราบวิงวอนให้ทุกท่านวันนี้ก็เข้าใจว่ามาจากหลายหน่วยงานและก็เป็นผู้นำองค์กรต่างๆช่วยกันส่งเสริม พัฒนาผลักดันเกื้อหนุนเรื่องของ Friendly Design อารยสถาปัตย์เพื่อประเทศชาติของเราเพื่อสังคมของเรา แล้วถามว่าจะเริ่มต้นยังไงผมก็ ขอบอกว่าเริ่มต้นง่ายๆเริ่มต้นที่ตึกอาคารของท่านเริ่มต้นที่สถานที่ของท่านเริ่มต้นที่ธุรกิจและกิจการของท่านช่วยกันทำวันนี้เหมือนกับสโลแกนที่ผมใช้กันมาตลอด Make it happen for a better world แปลออกได้ไหมเนี่ย <laughs> ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันนี้และวันข้างหน้าครับขอบคุณมากครับ